สวัสดีครับผมเต้เล Channel ทำคลิปนี้ขึ้นมาหลังจากที่ตัวเองได้มีโอกาสอ่านหนังสือ 1984 ของจอร์จ ออร์เวลล์และอยากจะสรุปบวกสังเคราะห์ความรู้สึกของตัวเองที่ได้จากสิ่งที่นักเขียนทิ้งเอาไว้สำหรับคนที่ไม่ทราบ 1984 เป็นนิยายดิสโทเปียว่าด้วยสังคมที่ถูกปกครองผ่านระบอบเผด็จการอำนาจนิยมเบ็ดเสร็จโลกที่ผู้ถืออำนาจพยายามควบคุมผู้คนผ่านโฆษณาชวนเชื่อและคำโกหกสารพัดอีกทั้งยังกวาดล้างกำจัดคนที่ทำตัวเห็นต่างแทบจะทันทีที่รู้สึกว่าอำนาจของตัวเองถูกคุกคามสำหรับคนที่ยังไม่เคยอ่านนิยายเล่มนี้มาก่อนผมแนะนำให้หามาอ่านก่อนนะเพราะจอร์จ ออร์เวลได้ประดิษฐ์คำใหม่ๆขึ้นมาในเรื่องพอสมควรถ้าคุณเป็นคนที่ไม่เคยอ่านแล้วมาฟังคลิปนี้อาจจะงงได้คลิปนี้ spoil เนื้อเรื่องทั้งหมดของหนังสือเพื่อไม่เสียเวลาไปเริ่มกันเลยเรื่องทั้งหมดจะกล่าวถึงโลกในอนาคตประมาณปีคริสตศักราช 1984 ที่มหาอำนาจโลกแบ่งออกเป็น 3 ส่วนได้แก่มหารัฐโอเชียเนียอันประกอบไปด้วยทวีปอเมริกาเหนือกลางใต้ทวีปแอฟริกาใต้เกาะออสเตรเลียเกาะนิวซีแลนด์ปาปัวนิวกินีและเกาะอังกฤษมหารัฐยูเรเซียที่ประกอบไปด้วยทวีปยุโรปทั้งหมดรวมทั้งประเทศแถบสแกนดิเนเวียและประเทศรัสเซียมหารัฐอีสเตเซียที่มีประเทศจีนเกาหลีเหนือใต้เกาะญี่ปุ่นเวียดนามไทยลาวกัมพูชาซึ่ง3มหารัฐนี้กำลังทำสงครามกันอยู่เนื้อเรื่องจะเล่าถึงชีวิตของวินสตันสมิธซึ่งอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่าแอร์สตริปวันหรือเกาะอังกฤษในโลกแห่งความเป็นจริงซึ่งตอนนี้เกาะอังกฤษถูกปกครองโดยโอเชียเนียด้วยระบอบอิงซ็อกอันย่อมาจาก English Socialism ซึ่งเป็นระบอบการปกครองที่รัฐทำการยกย่องเชิดชูบุคคลที่เรียกว่าพี่ใหญ่หรือ Big Brother ขึ้นมาเป็นสัญญากึ่งสมมุติเทพโดยทุกที่จะมีใบประกาศของ Big Brother พร้อมคำกำกับความว่า Big Brother is watching you หรือพี่ใหญ่กำลังจับตามองคุณอยู่อันเป็นการสร้างความหวาดกลัวให้กับทุกคนในสังคมมีการติดกล้องและเครื่องดักฟังในบ้านของประชาชนเรียกว่าโทรภาพซึ่งเจ้าหน้าที่รัฐจะทำการเฝ้าดูพฤติกรรมรวมถึงดักฟังประชาชนแทบจะตลอดเวลาในที่พักอาศัยมีการบัญญัติอาชญากรรมรูปแบบใหม่ที่เรียกว่า Thought Crime หรืออาชญากรรมความคิดซึ่งผู้ที่เข้าข่ายความผิดนี้จะเป็นผู้ที่เริ่มแสดงหรือมีแนวโน้มจะแสดงพฤติกรรมต่อต้านความจริงของรัฐไม่ว่าจะเป็นการกระทำคำพูดการแสดงออกทางสีหน้าหรือกระทั่งแววตาหากถูกสงสัยว่าคนคนนั้นมีแนวโน้มจะเป็นปฏิปักษ์กับความจริงที่ถูกนำเสนอโดยรัฐพวกเขาเหล่านั้นจะถูกจับโดยหน่วยงานที่เรียกว่าตำรวจความคิดและถูกลบตัวตนออกไปจากประวัติศาสตร์ในทันทีสภาพสังคมโดยรวมแบ่งออกเป็น3ระดับได้แก่ชนชั้นกรรมกรชนชั้นกลางและชนชั้นสูงวินสตันเป็นชนชั้นกลางที่ทำงานอยู่ในกระทรวงแห่งความจริงซึ่งมีหน้าที่ดัดแปลงแก้ไขเอกสารทุกอย่างให้สอดคล้องกับแนวทางของผู้มีอำนาจเช่นตอนต้นปี Big Brother ประกาศว่าผลผลิตของประเทศจะอยู่ที่150 ล้านหน่วยแต่เมื่อเวลาผ่านไปปรากฏว่าผลผลิตที่ทำได้จริงคือ60 ล้านหน่วยหน้าที่ของวินสตันคือการแก้ไขและทำลายเอกสารที่ระบุว่า Big Brother เคยพูดถึงผลผลิต 150 ล้านหน่วย และแทนที่ด้วยเอกสารตัวเลขใหม่ซึ่งระบุกรอบตัวเลขให้สอดคล้องกับความเป็นจริงที่ต้องการนำเสนอเป็นต้น นอกจากนี้ทางการยังได้สร้างภาษาใหม่ซึ่งเรียกว่า New Speak ขึ้นมา เพื่อจำกัดความหมายและเปลี่ยนแปลงองค์ความรู้เดิมทั้งหมดเช่นคำขวัญของพรรคการเมืองที่ปกครองโดยโอเชียเนียอย่างสงครามคือสันติภาพ เสรีภาพคือการเป็นทาส การเพิกเฉยคือความแข็งแกร่งเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีการสร้างวัฒนธรรมร่วมขึ้นมาในองค์กรที่วินสตันทำงาน เรียกว่าความเกลียดชัง 2 นาที ซึ่งเป้าหมายของกิจกรรมนี้คือการสร้างแนวร่วมแห่งความเกลียดชังไปยังศัตรูของรัฐ อย่างชายที่ชื่อเอ็มมานูเอลโกสทีน ชายที่เคยเป็นถึงหนึ่งในระดับผู้บริหารของพรรคโอเชียเนีย แต่ทำการทรยศพรรคในภายหลัง และหันไปร่วมมือกับศัตรูของชาติอย่างมหารัฐยูเรเซีย นอกจากจะเป็นการสร้างความสามัคคีโดยการระบุการมีศัตรูคนเดียวกันแล้ว กิจกรรมนี้ยังมีขึ้นเพื่อจับผิดพฤติกรรมของสมาชิกพรรคไปในตัว ต่อมาคือการบัญญัติภาษาที่เรียกว่า New Speak ซึ่งลักษณะพิเศษของ New Speak คือการทำลายล้างภาษายุคเก่าที่เรียกว่า Old Speak เพราะ New Speak คือการจำกัดความหมายของคำศัพท์ไว้อย่างเฉพาะเจาะจง และทำลายคำศัพท์ที่พรรคการเมืองในเรื่องเห็นว่าไม่จำเป็นทิ้งไปจนหมด เพื่อทำให้ประชาชนโง่ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะยิ่งประชาชนฉลาดมากเท่าไหร่ ชนชั้นนำยิ่งปกครองยากและมีการต่อต้านมากขึ้นเท่านั้น โดยเนื้อเรื่องจริงๆจะเริ่มขึ้นเมื่อวินสตันตัดสินใจซื้อสมุดเปล่าเล่มหนึ่งกลับบ้าน เพื่อทำการเขียนไดอารี่เกี่ยวกับความจริงที่พรรคพยายามบิดเบือน หลังจากนั้นวินสตันคิดว่าตัวเองถูกเพื่อนร่วมงานชื่อจูเลียจับตามอง เพราะการให้ประชาชนสอดส่องและปราบปรามกันเองเป็นเรื่องปกติในสังคมนี้ อย่างไรก็ตามปรากฏว่าจูเลียแค่ชอบวินสตัน ซึ่งเขาก็ตอบรับความรู้สึกนั้นทั้งที่รู้ว่ามันผิด เนื่องจากโอเชียเนียปลูกฝังกันมาว่าสมาชิกพรรคจะแต่งงานกันได้ต้องได้รับอนุญาตจากพรรคเป็นกรณีพิเศษ และการมีเพศสัมพันธ์คือการผลิตประชากรเพิ่มขึ้นเท่านั้น การมีเพศสัมพันธ์โดยมีอารมณ์ หรือความรักมาเกี่ยวข้องถือว่าผิดกฎหมาย และมีโทษร้ายแรง ระหว่างนั้นความสัมพันธ์ของวินสตันกับจูเลียก็ดำเนินไปจนวินสตันค้นพบว่าจูเลียเป็นเด็กสาวหัวขบถที่ไม่เคยเชื่อแนวทางของพรรคเลยแม้แต่น้อย อย่างไรก็ตามความสามารถพิเศษของเธอคือการโกหกพรรคมาได้เป็นเวลานาน ในกิจกรรมหลาย ๆ อย่างที่มีขึ้นเพื่อแสดงว่าสมาชิกเชื่อมั่นใน Big Brother ซึ่งเป็นผู้นำอย่างสุดชีวิต นอกจากนี้วินสตันยังค้นพบว่าการบิดเบือนข่าวสารที่ปล่อยออกมาจากกระทรวงความจริงทำให้จูเลียไม่สามารถแยกแยะความขัดแย้งใหญ่ ๆ ที่เกิดขึ้นได้ เช่นตอนต้นเรื่องทางพรรคประกาศว่าพวกเขากำลังทำสงครามกับยูเรเซีย แต่หลังจากวินสตันและจูเลียเริ่มความสัมพันธ์กันไม่นาน ทางพรรคเพิ่งประกาศว่าตัวเองทำสงครามกับอีสเตเชียมานานหลายปีแล้ว ซึ่งสอดคล้องกับแนวทางของพรรคที่ว่าใครควบคุมอดีตได้คนนั้นควบคุมอนาคตได้ ใครควบคุมปัจจุบันได้คนนั้นควบคุมอดีตได้ หลังจากความสัมพันธ์ของวินสตันและจูเลียดำเนินมาถึงจุดหนึ่ง พวกเขาตัดสินใจเข้าพบกับโอไบรอัน สมาชิกพรรคระดับสูงหรือ Inner Party โอไบรอันเผยตัวว่าเขาเป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่มต่อต้าน ที่พยายามจะล้มระบอบการปกครองของโอเชียเนีย หลังจากนั้นวินสตันได้รับหนังสือต้องห้ามจากโอไบรอันเพื่อทำความเข้าใจสภาพสังคมโลกที่เกิดขึ้นจริงๆอยู่ในเวลาปัจจุบันซึ่งเขียนโดยโกลสตีนที่บรรยายว่าหลังจากการปฏิวัติอุตสาหกรรมเป็นต้นมาเครื่องจักรเข้ามามีบทบาทในการเปลี่ยนแปลงสังคมอย่างแท้จริงการมาของเครื่องจักรทำให้มนุษย์สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากใช้เวลาน้อยลงรวมถึงให้ผลตอบแทนสูงซึ่งสิ่งนี้ไปสะกิดความกลัวของชนชั้นปกครองว่าถ้าวันหนึ่งคนส่วนใหญ่ในโลกมีความเป็นอยู่ที่ดีมีความเสมอภาคเท่าเทียมกันชนชั้นปกครองก็ไม่มีความจำเป็นอีกต่อไปพวกเขาจึงคิดวิธีที่จะรักษาอำนาจของตัวเองไว้ตลอดกาลนั่นคือการทำสงครามเพราะสงครามนำมาซึ่งสถานการณ์หลายๆอย่างที่ทำให้ชนชั้นปกครองมีความสำคัญและมีอำนาจโดยการยินยอมจากประชาชนใต้การปกครองแต่แท้จริงแล้วเป้าหมายของการทำสงครามในปัจจุบันได้เปลี่ยนความหมายไปจากเดิมเพราะทุกวันนี้มหารัฐทั้งสามไม่ได้ทำสงครามเพื่อกวาดล้างทำลายอีกฝ่ายโดยการบุกยึดดินแดนแต่เป็นการทำสงครามเพื่อจงใจทำลายสินค้าอุปโภคบริโภคและนำไปสู่การทำลายความหวังทั้งหมดของมนุษย์ที่อยู่ใต้การปกครองของตนเองด้วยคำอธิบายนี้ทำให้วินสตันเข้าใจว่าทำไมแอร์สตริปวันซึ่งแทบจะเรียกได้ว่าเป็นด่านหน้าในการปะทะกับยูเรเซียไม่เคยถูกบุกยึดเลยทั้งๆที่กำลังเสริมของโอเชียเนียอยู่ห่างไปอีกทวีปหนึ่งเพราะทั้งสามมหารัฐแค่ทำสงครามในพื้นที่ที่ยังไม่มีใครครอบครองและไม่มีฝ่ายไหนคิดจะรุกคืบมากไปกว่านั้นขณะที่ทรัพยากรของโลกถูกทำลายอย่างต่อเนื่องจากสงครามไปเรื่อยๆในอีกวิธีคิดหนึ่งถ้าทั้งสามมหารัฐตัดสินใจทำข้อตกลงเพื่อยุติสงครามก็สามารถทำได้ในทันทีเพราะเจตนาของพวกเขาไม่ใช่การชิงดินแดนข้าศึกแต่การทำแบบนั้นจะทำให้ระบอบการปกครองในปัจจุบันมีปัญหาเพราะชนชั้นนำในแต่ละมหารัฐจะหมดข้ออ้างในการจัดสรรและผลาญทรัพยากรในประเทศของตัวเองไปซึ่งวิธีคิดแบบนี้เองนำไปสู่คำขวัญของพรรคที่กุมอำนาจรัฐว่าสงครามคือสันติภาพเพราะสำหรับชนชั้นนำการทำสงครามคือการรักษาสันติภาพระหว่างกันและกันเอาไว้โดยไม่สนใจคนในชนชั้นรองรองลงมาทั้งหมดเวลาต่อมาวินสตันและจูเลียก็ถูกจับโดยฝีมือของตำรวจความคิดซึ่งผู้ให้เบาะแสคือโอไบรอันวินสตันถูกจับไปที่กระทรวงแห่งความรักและถูกซ้อมทรมานรวมถึงสอบสวนอย่างหนักจากโอไบรอันซึ่งสะกิดความสงสัยของวินสตันว่าทำไมพวกเขาต้องทำอะไรยุ่งยากอย่างการทรมานคนทั้งที่สุดท้ายแล้วปลายทางของคนเหล่านั้นคือความตายโอไบรอันอธิบายว่าในอดีตหลายครั้งการประหารทันทีไม่ได้ช่วยให้การปกครองง่ายขึ้นแต่ทำให้เกิดการต่อต้านเพราะคนที่ถูกประหารจะกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการปลุกระดมต่อไปไม่รู้จบแต่พรรคก็ค้นพบวิธีการตัดวงจรนั้นทิ้งไปโดยการทำลายความเป็นมนุษย์จากภายในตัวคนทำลายความเชื่อมั่นดั้งเดิมที่ไม่ตรงกับพรรคและแทนที่ด้วยแนวทางการเทิดทูนบูชา Big Brother ซึ่งนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่า doublethink หรือการคิดสองชั้น อย่างการที่วินสตันเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงทางสังคมจะเกิดขึ้นได้จากการรวมตัวของชนชั้นกรรมาชีพ แต่การคิดสองชั้นจะทำให้วินสตันต้องปฏิเสธความคิดเดิมของตัวเองไปในทันที เพราะพรรคต้องการให้วินสตันเชื่อว่าพวกเขาควบคุมได้ทุกอย่างและจะชนะไปตลอดกาลซึ่งวินสตันก็เถียงว่าพรรคควบคุมทุกอย่างไม่ได้ ทั้งกฎธรรมชาติอย่างแรงโน้มถ่วงหรือการที่โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ ขณะที่โอไบรอันย้อนว่าตัวเขาสามารถเอาชนะแรงโน้มถ่วง และลอยตัวขึ้นจากพื้นดินได้ถ้าเขาจะทำแต่พรรคไม่ต้องการให้เขาทำแบบนั้นเขาจึงไม่ลอยตัว เพราะในท้ายที่สุดผู้ที่ควบคุมความจริงคือผู้มีอำนาจ ไม่ว่าความจริงนั้นจะบ้าบอไร้สาระแค่ไหนก็ตาม ซึ่งนำไปสู่คำขวัญต่อมาของพรรคที่ว่าเสรีภาพคือความเป็นทาสเพราะทุกคนสามารถมีอิสระได้ทุกอย่างภายใต้ความจริงที่พรรคหยิบยื่นให้ หลังจากกระบวนการทำลายความเป็นมนุษย์ทั้งหมดผ่านพ้นไป วินสตันถูกปล่อยตัวด้วยรูปลักษณ์และแนวคิดที่เปลี่ยนไปจากการซ้อมทรมาน เขากลายเป็นคนที่เชื่อในแนวทางของพรรคและเชื่อว่า Big Brother คือความจริงของโลก ต่อมาไม่นานวินสตันได้มีโอกาสพบกับจูเลียอีกครั้ง ซึ่งรูปลักษณ์ภายนอกของเธอเปลี่ยนไปมากเช่นกันจากการถูกสอบสวนทรมาน อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่สามารถรู้สึกรักกันได้เหมือนเดิม เนื่องจากทั้งคู่ถูกทรมานและถูกบังคับให้ทรยศอีกฝ่าย ซึ่งความรู้สึกนี้เองทำให้ความรู้สึกของพวกเขาทั้งคู่ที่มองอีกฝ่ายไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะพรรคทำสำเร็จในการแย่งชิงความหวังและความเป็นมนุษย์จากทั้งสองไปจนหมด ในช่วงเวลาเดียวกันนั้นมีข่าวประกาศว่าพื้นที่แถบแอฟริกาใต้ที่ถูกปกครองโดยโอเชียเนีย ถูกบุกโจมตีจากยูเรเซียจนเกือบจะถึงเขตแดนปกครองของโอเชียเนีย ตอนแรกวินสตันหวังว่ายูเรเซียจะสามารถทำลายสมดุลที่ขั้วอำนาจทั้งสามมีมาอย่างยาวนานลงได้ในการบุกครั้งนี้ อย่างไรก็ตามในท้ายที่สุดกระทรวงความจริงได้ประกาศชัยชนะเหนือยูเรเซีย เพราะพวกเขาส่งทหารเข้าตลบหลังศัตรูจับเชลยสงครามได้เป็นจำนวนมาก และเข้าครอบครองแอฟริกาทั้งทวีปได้เป็นผลสำเร็จ ซึ่งวินสตันรู้ดีว่าไม่ว่าความจริงที่เกิดขึ้นบนทวีปแอฟริกาจะเป็นยังไงก็ไม่สำคัญ เพราะความจริงที่พรรคหรือ Big Brother ต้องการให้ทุกคนรับรู้ คือชัยชนะของโอเชียเนีย ในท้ายที่สุดเจ้าหน้าที่ก็ได้ส่งคนมาสังหารวินสตัน เมื่อเขายอมรับว่าตัวเองไม่ใช่มนุษย์ที่สามารถมีความคิดเป็นของตัวเองได้อีก จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสรุปเนื้อเรื่อง 1984 เป็นยังไงบ้าง ผมขอย้ำคำเดิมนะว่าอยากให้คนฟังลองหามาอ่านกันเองจริงๆ เพราะผมไม่สามารถบรรยายความพังพินาศทางตรรกะที่เกิดขึ้นในเรื่องได้ทั้งหมด เช่นประโยคที่ว่าการเพิกเฉยคือความแข็งแกร่ง ตอนอ่านครั้งแรกก็งงๆนะแบบว่าอะไรวะ แต่พอเข้าใจภาพรวมเนื้อเรื่องทั้งหมดนี่ถึงกับร้องอ๋อเลย ประโยคนี้คือการขยายความว่าการเพิกเฉยของคนที่อยู่ใต้การปกครอง คือความแข็งแกร่งของชนชั้นปกครอง ตราบใดที่ผู้อยู่ใต้การปกครองไม่มีความคิดจะเปลี่ยนแปลงอะไร มันก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นแบบนั้นอยู่เรื่อยไปนั่นแหละครับ สุดท้ายนี้ขอทิ้งท้ายด้วยประโยคคำพูดที่ผมชอบที่สุดจากในเรื่อง ซึ่งเป็นประโยคที่โอไบรอันพูดกับวินสตันช่วงท้ายๆแล้วนั่นคือ พวกเราไม่มีใครยึดอำนาจโดยตั้งใจจะปล่อยอำนาจนั้นไปจากมือ อำนาจไม่ใช่วิถีทางแต่คือจุดหมายปลายทาง ไม่มีใครสถาปนาระบอบเผด็จการเพื่อปกป้องการปฏิวัติ หากแต่เขาก่อการปฏิวัติเพื่อสถาปนาระบอบเผด็จการ และนี่คือประโยคที่กระแทกความจริงใส่หน้าผมมากที่สุดจากหนังสือเล่มนี้ครับ เช่นเคยถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ตามสบาย เจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีผู้ชมทุกท่าน